สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ครูชื่อนิสลาเวียงคำ ครูแผนกวิชาการโรงแรมวิทยาลัยการอาชีพแก้งคร้อสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกของ Channel สำหรับการเรียนรู้ของครูนิสลานะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงความแตกต่างของ Facility และ Amenity ที่ทางโรงแรมได้มอบให้กับแขกผู้ที่เข้าพักนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมารู้จักความหมายของ Facility และ Amenity ก่อนนะคะ Facility และ Amenity หมายถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่โรงแรมมอบให้กับแขกที่เข้าพัก ซึ่ง Facility และ Amenity นี้มีความแตกต่างกันนะคะ มันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ Facility หมายถึงสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจน เช่น โต๊ะเก้าอี้ในห้องพัก ล็อบบี้สระว่ายน้ำ ลิฟต์ ห้องอาหาร สิ่งต่างๆที่ทำให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบาย ตู้เสื้อผ้า มินิบาร์ ตู้เซฟ นะคะ ที่โรงแรมได้จัดให้กับแขกที่เข้าพัก ส่วน Amenity นะคะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือ Amenity เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า แต่ใช้แล้วหมดไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม แชมพูนะคะ บางทีก็จะมี shower cap นะคะ หมวกอาบน้ำด้วยนะคะ สิ่งต่างๆพวกนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็น amenity และ facility นะคะ ซึ่งแตกต่างกันที่ใช้แล้วหมดไปและใช้แล้วคงอยู่ facility ใช้แล้วคงอยู่ amenity ใช้แล้วหมดไปค่ะนะคะ ซึ่งแต่ละโรงแรมเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้ มอบสิ่งต่างๆให้เหมือนกันทุกโรงแรมนะคะ ก็อาจจะแล้วแต่ขนาด แล้วแต่นโยบายนะคะ ว่าทางโรงแรมนั้นจะมอบอะไรให้กับผู้ที่เข้าพักค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีคลิปนะคะ ตัวอย่างของโรงแรมนะคะ ที่มอบ Facility และ Amenity ต่างๆ ให้กับผู้ที่เข้าพักนะคะ ตัวอย่างของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรม The Royal Paradise นะคะ อยู่ที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ เดี๋ยวทุกคนไปรับชมกันได้เลยนะคะ เชิญค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมารีวิวห้องพักนะคะ ที่โรงแรม Royal Paradise Resort Spa นะคะ ป่าตองภูเก็ตนะคะ แต่ว่าเราได้มาอยู่ที่ตึกอะไรวิงวิงนะคะ สักอย่างนี่แหละนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำเข้ามานะคะนี่เป็นประตูนะคะเป็นประตู นี่นะคะ พอเข้ามานะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเรามาดูห้องน้ำประตูห้องน้ำดูค่ะทุกคน ประตูห้องน้ำหรูหรามากนะคะ นี่คือประตูห้องน้ำเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะอ่างอาบน้ำแล้วก็จะมี facility ที่เขามอบให้นะคะ คือผ้าเช็ดผมแล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดเท้านะคะ แล้วแต่โรงแรมเขาจะวางไว้แบบไหนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ amenity นะคะที่เขามอบให้กับเราน่ารักมากทุกคน มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ มีconditioning นะคะแชมพูนะคะ แล้วก็มี shower gel นะคะ แยกด้วย แล้วก็มีอันนี้เป็น cotton bud นะคะอุ้ยดีจังเลยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรมันไม่ได้บอกไว้ทุกคนเรามาดู
แปรงสีฟัน
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ คิดว่า
จริงด้วยแปรงสีฟันทุกคนที่นี่เขามีแปรงสีฟันให้ด้วยนะคะ amenity เขานะคะ แล้วก็มีทิชชู่ วิธีการทิชชู่วางทิชชู่ของเขาเขาก็จะมีวิธีการพับนะคะ เห็นไหมคะ แบบดูเหมือนแบบยังใหม่ๆอยู่ยังไม่มีใครใช้นะคะ แบบนี้ ส่วนชักโครกนะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นชักโครกนะคะนี่เป็นที่ตดนะคะ ที่ฉีดตูดนะคะ นี่ก็เป็นอ่างล้างหน้านะคะ มีแก้วให้ด้วยนะคะ2ใบ มีสบู่ให้ล้างมือนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะดีมากเลย นี่คือกระจกนะคะของห้องน้ำถือว่าโอเค นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ถ้าเข้าไปก็ จักจักจักลงมานะคะ ดีมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูห้องต่อไปนะคะ ห้องต่อไปที่เราเก็บกระเป๋าไว้นะคะ เขาก็แบ่งส่วนสัดส่วนไว้ดีมากนะคะ นี่เป็นกระเป๋าของคุณครูกับคุณครูน้ำตาลนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะมีไม้แขวนนะคะ บริการมีร่มด้วยนะคะพวกนี้จะเป็น facility นะคะ แล้วก็จะมี safety box นะคะ เป็นตู้เซฟ มีถุง ถ้าเกิดว่าเราต้องการส่งผ้าซักนะคะ รู้อย่างนี้เราจะไม่เอาผ้ามาเยอะนะคะ ถุงนะคะ แล้วก็มีรายการด้วยว่า จะซักอะไรส่งอะไรบ้างนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของตรงนี้นะคะ ไม่รู้เป็นตู้อะไรลิ้นชักนะคะ เก็บของได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะคะ มีวางรองเท้า มีรองเท้าแตะด้วยนะคะ นี่ slipper นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระจกบานใหญ่สวยๆนะคะให้เราส่องสวยมากนะคะ โอเค พอเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะพบกับโต๊ะเครื่องสำอางนะคะ โต๊ะเครื่องสำอางก็จะมีอะไรวางอยู่ตรงนี้ดูก่อน เป็นข้อกำหนดสำคัญในการเข้าพักต่างๆนะคะ ห้ามอะไรห้ามอะไรนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรนะคะ แล้วก็มีกล่องทิชชู่ มีปลั๊กไฟด้วยนะคะ ก็จะมี Facility ก็มีทีวีนะคะ มีมินิบาร์ค่ะ มินิบาร์ มินิบาร์เปล่านะคะ มีขวดน้ำ แล้วก็ที่เปิดขวดสำหรับใครที่ชอบดื่มอ้าวนี่ไงขวดน้ำเราต้องแช่เอง แล้วก็มีนี่นะคะ amenity ที่เขามอบให้กับเรานะคะ มีพวกชากาแฟนะคะ มีกาน้ำร้อนด้วยนะคะ มีแก้วน้ำบริการ ดูแก้วน้ำเขาเป็นยี่ห้อเดียวกับที่อยู่ที่วิไลเราของการโรงแรมเลยนะคะ ยี่ห้อเดียวกันเลยค่ะ มีน้ำให้2ขวดสำหรับ2ท่านนะคะ มีโต๊ะให้เรากินข้าวด้วยนะคะ ดีมาก แล้วก็เตียงเขาใหญ่มากทุกคนนะคะ เรามีทั้งหมด2เตียงค่ะ เป็นอันนี้ก็จะเป็น queen size bed นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
เตียงนี้เป็น single bed ค่ะ
เตียงเดี่ยว แล้วก็มีโทรศัพท์ด้วยนะคะ กด1โทรไป front กด2 room service กด3 bell desk housekeeping ก็มี laundry city call operation นะคะ อันนี้มีเลขให้ด้วย แล้วก็มี นาฬิกาปลุกด้วยนะคะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะคะ มีป้ายต่างๆนะคะ มีโคมไฟตกแต่งสวยงามมากค่ะทุกคน แล้วก็ด้านขวามือของทุกคนนะคะ ก็จะเป็นเตียงเสริมนะคะ เผื่อมีแขกมีอะไรมาก็ดีนะทุกคนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดีมากนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านนะคะ ข้างนอกนะคะ ทุกคนมาดูมีข้างนอกด้วยนะคะ ข้างนอกนะคะ โอ้โห ทุกคน ข้างนอกก็จะมีระเบียงนะคะ นี่คือระเบียงทุกคนมีวิวสระว่ายน้ำด้วย มาดูกันแล้วค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน โอ้โห เราต้องไปว่ายน้ำกันแล้วมั้งคะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ชั้น7นะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ วิวภูเขาด้วยนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ The Royal Paradise Hotel and Spa คือที่ที่เรามาพักนะ
ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างของ Facility และ Amenity ของโรงแรม The Royal Paradise ที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย